สวัสดีครับ วันนี้ผมมีรถ Mercedes-Benz C200 CGI ปี 2013 นะครับ คันนี้เป็นตัว Facelift แล้วด้วยนะครับ รถมือเดียวนะครับ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะครับ หายากมากๆนะครับ ภายในได้ภายในดำด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมสภาพตัวรถกันเลยครับ ไปครับ นี่นะครับตัวรถ Benz C200 CGI ปี 2013 นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าคันนี้เป็นตัว Facelift แล้วด้วยนะครับ ที่สำคัญครับ คันนี้ได้กันชนหน้า AMG กันชนหลัง AMG ด้วยครับ ทุกอย่างนี่คือเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ รถสวยๆเลยนะครับ การันตีไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำหรือกอไม้มาอย่างแน่นอน 100%นะครับ แล้วคันนี้นะครับก็เป็นรถมือเดียวด้วยนะครับ ใช้งานน้อยดูแลรักษาดีมากนะครับ สีเขานะครับก็เป็นสีบรอนซ์เงินสวยๆแบบนี้เลยนะครับ สีสันสวยงามมากๆครับ อันนี้คือสีเดิมจากโรงงานเลยนะครับ สภาพสีคันนี้นะครับอยู่ประมาณ 99% ได้เลยนะครับ สีสันสวยงามครับ รถจอดในร่มตลอดดูแลดีครับ ไฟหน้าของเขานะครับก็เป็นไฟหน้าแบบตาหมวยนะครับ เป็นทรง Facelift แล้วนั่นเองนะครับ กรอบโคมไฟก็ยังสวยๆใสๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือไฟเดิมจากโรงงานเลยนะครับ กระจังด้านหน้านะครับก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมครับ พร้อมดาวตรงกลางใหญ่ ๆ นะครับ แล้วก็มีดาวตรงฝากระโปรงให้ด้วยนะครับ สวยๆครับ กันชนด้านหน้านะครับก็เป็นกันชนด้านหน้าของทรง AMG เลยนะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับเขาจะสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนเลยนะครับ ไฟคันนี้ติดครบหมดทุกดวงนะครับ Facelift แล้วนะครับ จะสังเกตง่ายๆครับ ไฟ Daytime Running Light นะครับเขาจะเป็นไฟแบบ day ตรงนั่นเองนะครับถัดมาด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นตะแกรงหน้ารังผึ้งไม่มีแตกหักนะครับ แล้วคันนี้ก็มีเซ็นเซอร์ด้านหน้าให้ถึง 2 ตำแหน่งเลยนะครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหน้าของเขานะครับ หล่อมากๆนะครับ C200 CGI คันนี้ครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันต่อนะครับ ล้อและยางคันนี้นะครับ ก็เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ ขนาดล้อขอบ 17 นะครับ รัดคู่กับยาง Bridgestone ครับ ไซส์ยาง 215 50 R17 นะครับ ล้อสวยงามนะครับ ตั้งแต่โรงงานเลยนะครับ ป้ายแดงออกห้างมานะครับ เดิมๆครับ ในส่วนของคันนี้นะครับ เอาไปวิ่งกันต่อยาวๆได้เลยนะครับ ดอกยางยังเหลืออีกเยอะนะครับ รถวิ่งน้อยนะครับ ดูแลรักษาดีครับ ด้านข้างนะครับ สีสันตัวรถก็สวยงามนะครับ สีเขาเนียนๆนะครับ กระจกมองข้างครับ สีเดียวกับตัวรถนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวรูปตัว C ให้สวยๆนะครับ ขอบยางต่างๆ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่มีฉีกกร่อนเลยนะครับ ขอบยางสวยงาม แล้วก็มีโลโก้ของสติกเกอร์มอกให้นะครับ บ่งบอกว่าคันนี้เดิมจากโรงงานนะครับ แล้วกระจกของเขานะครับก็เป็นกระจกเบนซ์เดิมทุกบานเช่นกันนะครับ หลังคานะครับสวยๆแบบนี้เลยครับเนียนๆนะครับไม่มีซีดจางด่าง สีคันนี้อย่างที่ผมบอกไว้นะครับ 99% ได้เลยนะครับ แล้วในส่วนของด้านหลังนะครับ ไฟท้ายของเขาก็เป็นไฟท้ายแบบ LED นะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ LED เช่นกันนะครับ ก็จะเป็นเม็ดไข่ปลาแบบนี้นะครับ ไฟด้านหลังก็จะเป็นเส้น LED นะครับ สวยงามมากๆนะครับในเวลากลางคืนครับ ด้านข้างของเขานะครับก็จะมาพร้อมกับโลโก้โครเมียมอยู่ครบนะครับ ฝั่งด้านซ้ายโลโก้ C200 อยู่ครบทั้งหมดเลยนะครับ ด้านล่างกันชนนะครับ เซ็นเซอร์ครับ 4 ตำแหน่งมีมาให้นะครับ อย่างที่ผมบอกไว้ว่าคันนี้คือกันชนหลังของ AMG ด้วยนะครับ เขาจะมี diffuser เล่นให้แบบนี้นะเป็นสีดำด้าน สวยๆ ดูสปอร์ตแน่นอนนะครับ นี่นะครับด้านหลังของเขาครับ เนียนๆเลยครับ คันนี้การันตีเนียนทุกจุดนะครับ เดี๋ยวเรามาเปิดด้านท้ายดูกันครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับ ภายในท้ายสวยงามนะครับพรมกระดุมสวยๆแบบนี้สักหลาดเดิมสวยงามนะครับ อันนี้คือที่บังแดดของเจ้าของเดิมนั่นเองนะครับ เปิดขึ้นมานะครับ ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับ ยางอะไหล่ไม่เคยลงพื้นเลยนะครับ ขนของยางอะไหล่ยังมีให้ดูอยู่เลยชัดๆ แบบนี้นะครับ ไม่เคยลงพื้นครับ โครงสร้างนะครับ โครงสร้างเดิม 100% แน่นอนนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆคมๆแบบนี้นะครับ ตัวน็อตไม่มีร่องรอยของการไขเลยนะครับ ตัวน็อตตรงนี้เขาจะมี mark เดิมจากโรงงานเป็นสีฟ้าให้ด้วยนะครับบ่งบอกว่าคันนี้เดิมแน่นอน 100% นะครับรับประกันเลยครับในส่วนของโครงสร้างครับ ฝาท้ายนะครับ เดิมจากโรงงานนะครับ จิกไปต้องมีรอยเล็บผมแบบนี้นะครับ สวยๆเลยครับ สักหลาดด้านท้ายเดิมเช่นกันนะครับ ไม้กั้นฉุกเฉินอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ขอบยางสวยงามอยู่ในสภาพที่ดีทั้งหมดเลยนะครับ ขอบยางสวยๆนะครับ ฝั่งซ้าย ฝั่งขวาก็เช่นกันนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในตัวรถกันต่อดีกว่าครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของภายในตัวรถนะครับ ภายในก็จะเป็นภายในสีดำแบบนี้นะครับ เบาะหนังสีดำเดิมจากโรงงานนะครับ หนังสวยๆนะครับ ไม่มีฉีกขาดเลยนะครับ หนังสวยงามมากๆนะครับ รถใช้งานน้อยนะครับ ฝั่งคนนั่งก็เช่นกันนะครับ ฝั่งคนนั่งหนังสวยๆเนียนๆแบบนี้เลยนะครับ ที่เท้าแขนหนังก็ยังสวยๆนะครับ ปีกหนังเบาะไม่มียวบเลยนะครับ ฟองน้ำเด้งสู้มือครับ แล้วเบาะคันนี้นะครับก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ กึ่งไฟฟ้ากึ่งแอนะล็อกนั่นเองนะครับ สามารถปรับไฟฟ้าได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ ที่พิงหลังดันเข้าดันออกได้นะครับ แล้วก็แอนะล็อกเขาก็จะปรับอยู่ตรงนี้นะครับ เลื่อนเข้าเลื่อนออกครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ ข้อดีของที่มีระบบแอนะล็อกมาช่วยนะครับ ก็คือดูแลรักษาง่ายนะครับ service ง่ายไม่จุกจิกนั่นเองนะครับ แผงข้างประตูครับเดิมๆสวยงามแบบนี้เลยนะครับ สีดำครับ ตัดด้วย piano black แบบนี้นะครับ เงาเงาครับ ปุ่มทุกอย่างนะครับ อยู่ครบทั้งหมดใช้งานได้หมดเลยนะครับ แต่ในส่วนของปุ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะการแก้ไขให้นะครับ ปุ่มเขาอาจจะมีลอกบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่ระบบไฟฟ้าคันนี้ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ เรามาดูโครงสร้างกันนะครับ โครงสร้างนะครับ สวยๆเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับ คมๆกลมๆแบบนี้นะครับ เม็ดอาร์คสวยๆนะครับ รถไม่มีการชนหนักมาอย่างแน่นอน 100% นะครับ ได้เดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับ สีเดิมนะครับ รับประกันเลยครับ แผงข้างประตูก็สวยงามนะครับ น็อตไม่มีร่องรอยของการไขครับ scuff plate อยู่ครบพลาสติกไม่เคยถูกแกะเลยนะครับ ตั้งแต่ป้ายแดงครับ สติกเกอร์อยู่ครบทั้งหมดไม่มีร่องรอยของละอองสีด้วยนะครับ ตัวน็อตสวยงามไม่มีร่องรอยของการไขทั้งด้านบนแล้วก็ด้านล่างเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาสตาร์ทรถคันนี้กันต่อเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับ เรามาสตาร์ทรถกันเลยนะครับ กุญแจก็เป็นกุญแจโครเมียมแบบนี้มี 2 ดอกเลยนะครับ มาฟังเสียงเครื่องนะครับ นี่ครับ สตาร์ททีเดียวติดเลยนะครับ เลขไมล์คันนี้ของเขานะครับ อยู่ที่ 151,000 กิโลเท่านั้นนะครับ รถปี 13 ครับ ไมล์150,000ไม่ได้เยอะเลยนะครับ รถมือเดียว service ตลอดดูแลรักษาดีนะครับ กรอบเรือนไมล์ก็ยังสวยๆ ใสๆ แบบนี้นะครับ คันนี้ผมกล้าการันตีเลยนะครับ ขับดีมากนะครับ ความร้อนก็นิ่งๆนะครับ เอาไปใช้งานต่อยาวๆได้สบายนะครับ แดชบอร์ดคอนโซลด้านหน้าก็สวยงามครับ พลาสติกไม่มีแตกหักเลยนะครับ พลาสติกสวยงามมากๆนะครับ หน้าจอของเขานะครับก็เป็นหน้าจอขนาดประมาณสัก 6 นิ้วนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้ด้วยนะครับ หน้าจอสวยๆ ไม่มีขุ่นเหลืองเลยนะครับ หน้าจอสวยงามมากๆครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับ ช่องแอร์ไม่มีฟันหักฟันหลอ ช่องแอร์เดิมสวยงามครับ ถัดลงมาระบบวิทยุคันนี้นะครับใช้งานได้ทั้งหมดครับ แล้วถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ แล้วก็ปุ่ม Eco มีมาให้ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้ครับ ถัดลงมาอีกครับก็จะเป็นปุ่มควบคุมแอร์นะครับ แอร์คันนี้เป็นแอร์แบบ Dual Zone ครับแยกอิสระซ้ายขวา ผมรับประกันเลยแอร์เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอนนะครับหนาวๆเลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างนะครับก็จะเป็นที่ใส่ของเล็กน้อยมีที่จุดบุหรี่ให้นะครับ แล้วในส่วนของคันเกียร์ครับ เกียร์คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ 7 สปีดนะครับหัวเกียร์สวยๆ ถุงเกียร์ไม่มีฉีกขาดนะครับ มีโหมดการขับขี่ 2 โหมด โหมด E แล้วก็โหมด S นะครับ อยากประหยัดก็ E อยากแรงก็ S ได้เลยนะครับ ถัดลงมาด้านล่างก็จะมีที่วางแก้วอีก 2 ใบ แล้วก็ปุ่มลูกกลิ้งควบคุมหน้าจอตรงกลางนั่นเองนะครับ ที่เท้าแขนอย่างที่ผมบอกไว้สวยๆนะครับ เปิดมามีลิ้นชักใส่ของอีกเล็กน้อยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันนะครับ พวงมาลัยคันนี้เป็นพวงมาลัย 4 ก้านนะครับ มัลติฟังก์ชัน 2 ฝั่งเลยนะครับ แต่เดี๋ยวปุ่มของพวงมาลัยอ่ะผมจะการแก้ไขให้นะครับ อาจจะลอกบ้างตามอายุการใช้งานนะครับ จุดอ่อนของ W204 นะปุ่มเขาก็ชอบลอกนั่นเองนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะการแก้ไขให้เหมือนใหม่เลยนะครับ อันนี้คือรีวิวสภาพสดๆ รถแรกเข้ากันให้ดูก่อนเลยนะครับ ว่ารถคันนี้เขาสวยงามจริง ๆ นะครับ พวงมาลัยก็สวยงามนะครับ stitching ทุกอย่างเดินคมกลมสวยนะครับ ไม่มีฉีกขาดอันนี้คือพวงมาลัยเดิมจากโรงงานเลยนะครับ stitching ได้เดิมสวยงามแบบนี้เลยนะครับเสา A เสา B นะครับ สวยงามนะครับเสา A เสา B เนียนๆแบบนี้ครับผมถัดขึ้นมาด้านบนนะครับ ไฟในเก๋งนะครับ ติดครบทุกดวงนะครับ ไฟอ่านหนังสือติดครบหมดเลยนะครับ ระบบไฟคันนี้ติดครบหมดนะครับ รับประกันเลยครับ ว่ารถคันนี้อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ครับ พร้อมใช้งานแน่นอนเอาไปขับขี่ต่อได้สบายๆครับ แล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังตัวรถกันต่อครับไปครับ นี่นะครับในส่วนของด้านหลังตัวรถนะครับ ด้านหลังตัวรถก็สวยงามนะครับ เนียนๆแบบนี้นะครับ เบาะด้านหลังแทบไม่มีริ้วรอยของการใช้งานเลยนะครับพรมก็เป็นพรมกระดุมให้ด้วย ทั้งหมดเลยครับทั้งคันเลยครับด้านหน้าด้านหลังแล้วก็หลังท้ายนะครับ เป็นพรมกระดุมให้ทั้งหมดตรงรุ่นครับ เดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งกันให้ดูนะครับ ขาผมนะครับเหลืออีกเยอะเลยนะครับ นั่งสบายนะครับ W204 ครับหัวผมก็เลยเยอะนะครับ กระเป๋าหนังจิงโจ้สวยๆนะครับ แบบนี้นะครับเนียนๆครับ ฝั่งด้านซ้ายก็สวยงามเนียนเช่นกันนะครับ ช่องแอร์ครับไม่มีฟันหักฟันหลอช่องแอร์อยู่ครบทั้งหมดแอร์ด้านหลังเย็นฉ่ำเลยนะครับ ด้านล่างก็จะมีที่ใส่เศษตังแล้วก็ที่ชาร์จ power outlet อีก 12 โวลต์ให้ด้วยนะครับ ที่เท้าแขนด้านหลังครับ สวยงามแบบนี้เรียบเนียนเปิดมามีที่ใส่ของเล็กน้อย แล้วก็มีที่วางแก้วอีก 2 ใบนะครับ ครบๆเลยนะครับสำหรับ W204 Facelift คันนี้นะครับ ผมให้ดูด้านหน้ากันอีกทีนะครับ ความสวยงามของเขานะครับ สวยๆเลยนะครับ ในส่วนของ W204 Facelift นะครับ คันนี้คือเนียนมากๆนะครับ รถมือเดียวไมล์น้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันต่อดีกว่าครับ ไปครับ นี่นะครับในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ Evo 271 นะครับ ให้กำลังแรงม้านะครับ 180 กว่าม้าเลยนะครับ อัตราการบริโภคของเขานะครับ อยู่ประมาณ 14-15 กิโลลิตรทำได้สบายๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วด้วยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Evo นั่นเองนะครับ ขับขี่ดีมากๆนะครับ ห้องเครื่องก็แห้งๆแบบนี้เลยนะครับ ไม่มีเยิ้มซึมนะครับ อันนี้ผมสตาร์ทเครื่องฟังเสียงให้ดูเลยนะครับ เครื่องเดินเรียบๆนิ่งๆแบบนี้นะครับ ฝั่งด้านซ้ายนะครับ ดูในส่วนของพวกท่อ ID นะครับ ไม่มีซึมนะครับ แห้งๆครับ แต่เดี๋ยวผมจะจัดการสปาให้ด้วยนะครับ คันนี้นะผมเพิ่งรับเข้ามานะครับ เพิ่งเช็คเสร็จนะครับ ว่ารถคันนี้ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับ เอามาให้ดูสภาพสดๆเร็วๆกันก่อนเลยนะครับ ตัวน็อตครับไม่มีร่องรอยของการไขด้วยนะครับ ตัวน็อตสวยงามนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขเดิมทั้งหมดเลยนะครับ เม็ดอาร์คครับคมๆกลมๆแบบนี้นะครับคานหน้าก็เป็นคานหน้าเดิมนะครับ สติกเกอร์เดิมอยู่ครบทั้งหมดนะครับ ฝั่งด้านซ้ายก็สวยเดิมเช่นกันนะครับ ไม่มีร่องรอยของการไขการรื้อถอดเลยนะครับ เม็ดอาร์คนะครับคมๆกลมๆนะครับ มีโลโก้เบนซ์ให้ชัดเจนครับ แผ่นกันความร้อนนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีอยู่เลยนะครับ แผ่นกันความร้อนก็สวยงามมากๆนะครับ มีเลขล็อตของโรงงานบอกให้ด้วยในส่วนของตรงนี้นะครับ ฝากระโปรงหน้าเดิมๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปทดลองการขับขี่คันนี้กันก่อนเลยนะครับ ไปครับ เอาละครับ แล้วเดี๋ยวเรามาทดลองการขับ C200 คันนี้กันก่อนเลยนะครับ ไปครับ รอบเครื่องรอบเกียร์เปลี่ยนนิ่งๆ ไม่มีกระตุกนะครับ เกียร์เปลี่ยนครบทุกเกียร์นะครับ 7 เกียร์ครับ รถคันนี้ขับขี่ดีเลยนะครับ ไมล์เพียงแค่ 150,000 กิโลเท่านั้นนะครับ ได้รถมือเดียวด้วยครับ ดูแลรักษาเป็นอย่างดีครับ ช่วงล่างนะครับ ไม่มีส่ายโยนแน่นอนครับ firm ๆครับ รอยต่อของสะพานไม่เรียบก็นิ่มๆนะครับ ในส่วนของช่วงล่างคันนี้ครับ ขับขี่ได้อย่างค่อนข้างมั่นใจเลยครับ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีครับ แล้วอัตราการเร่งของเขาคือแรงเลยนะครับ 180 แรงม้านะครับ เครื่อง Evo 271 นะครับ อัตราการบริโภคของเขานะครับ อยู่ประมาณ 14-15 กิโลทำได้นะครับ เพราะว่ามีระบบ Eco ช่วยนั่นเองครับ มาครับลองเร่งกันดูนิดนึงครับ ดูครับหลังติดเบาะเลยครับ แล้วดูระบบเบรกของเขานะครับ 3 2 1 เบรกครับ เบรกค่อนข้างมั่นใจนะครับ ผ้าเบรกยังใหม่อยู่ครับ รถค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับ ใช้ความเร็วยังไม่ค่อยได้ครับ แต่โดยรวมคือขับขี่ดีมากนะครับ สำหรับ C200 คันนี้ครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะครับ มาครับเร่งแซงครับ ดูครับ แรงมากนะครับ เครื่องของเขาอยู่ที่ 1,800 ซีซีนะครับ แล้วเสียงเครื่องเขาค่อนข้างเงียบเลยนะครับ ไปกันต่อครับ ดูครับ100กว่าแล้วนะครับ 120 แล้วนะครับ ข้ามไปแล้วครับ ข้างหน้าต้องเลี้ยวนะครับ ใช้ความเร็วอยู่ประมาณ 60 นะครับ ใส่โค้งเลยครับ ไม่แตะเบรกครับ เติมคันเร่งต่อครับ ดูครับ ขับขี่ได้อย่างมั่นใจเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ เอาไปใช้งานต่อได้ยาวๆครับ ผมการันตีให้เลยครับ เครื่อง firm ๆเกียร์ firm ๆช่วงล่างก็นิ่งๆนะครับ และที่สำคัญนะครับคันนี้แอร์เย็นฉ่ำทั้งคันเลยครับ หนาวมากๆครับ หลักๆก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันต่อดีกว่าครับ ไปเลยครับ
ในส่วนของราคานะครับคันนี้นะครับผมขอขายอยู่ที่ 429,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ได้ C200 ปี 13 Facelift แล้วด้วยนะครับ ได้เครื่อง Evo 271 รถมือเดียวไมล์น้อยนะครับ ถือว่าคุ้มค่ามากๆนะครับ คันนี้การันตีเลยครับ เอาไปขับใช้งานต่อยาวๆนะครับ รถไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับ รับประกันในส่วนของโครงสร้างให้เลย 100%นะครับ แล้วราคานี้นะครับผมก็จัดการโอนฟรีส่งมอบให้ฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะครับ อยากได้อะไรตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถบอกได้นะครับ ผมมีอู่เบนซ์ดูแลให้ด้วยนะครับทำแต่ Mercedes-Benz อย่างเดียวนะครับ C200 ดูแลง่ายไม่จุกจิกนะครับ เอาไปใช้งานต่อสบายสบายครับ ยังไงวันนี้นะผมต้องขอฝากเจ้า C200 W204 Facelift คันนี้ไว้ด้วยนะครับ ฝากการกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ